สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำไข่ตุ๋นเต้าหู้พริกน้ำปลาค่ะ ค่ะ ก็จะมีเต้าหู้ มีน้ำเปล่า มีไข่ไก่ ต้นหอมผักชี พริกน้ำปลา จากนั้นก็จะเป็นกุ้งสับใส่หมูนะคะ พริกไทย นมสด กระเทียมเจียว ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นมาหั่นพริกน้ำปลาค่ะ หั่นพริกเป็นท่อนเล็กๆ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดค่ะ หอมแดงค่ะ เราจะทำพริกน้ำปลานะคะ ส่วนพริกน้ำปลาใครจะทำแบบไหนก็ได้นะ เอาที่เราชอบ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผสมรวมกันค่ะ นี่ก็คือน้ำปลานะคะ ใส่ลงไปค่ะ บีบมะนาวค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นเต้าหู้ค่ะ หั่นเต้าหู้เป็นท่อนๆเอาไว้ ค่ะ จากนั้นมาผสมไข่ ไข่ไก่ค่ะ ผสมกับนมสดค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากเข้ากันดีแล้ววางพักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นกุ้งค่ะ เราจะไปสับรวมกับหมูก็ได้นะ วันนี้เราไม่ได้สับรวมกับหมูนะ เราจะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลย ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วใส่หมูลงไปค่ะ กุ้งค่ะ เต้าหู้ไข่ ปรุงเครื่องค่ะ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว พริกไทย กระเทียมเจียว ค่ะ จากนั้นเป็นไข่ที่ผสมไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นคนเบาๆ เราจะไม่ให้ไข่แตกนะคะ ให้ไข่เป็นชิ้น ไม่ให้ไข่แตกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้ไข่ ให้ไข่เป็นชิ้นนะ ค่ะ จากนั้นรอ รอให้ไข่สุก กุ้งสุก หมูสุก เราจะคนแค่นี้ค่ะ จากนั้นโรยต้นหอมค่ะ กระเทียมเจียวอีกสักรอบหนึ่ง มากน้อยตามชอบ พริกไทยค่ะ ปรุงเครื่องอ่อนๆนะคะ รสไม่ต้องจัดนะ ปรุงอ่อนๆ แค่นี้ค่ะ จัดเสิร์ฟเลยค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ น่าทานมาก โรยต้นหอมอีกสักรอบค่ะ พริกไทย ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ